คลิปนี้สนับสนุนโดย หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆแค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง มิสทีเรีย ด้วยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันสิบ ที่เมืองวิสกี้ลูกังเด เดโกยาโด ประเทศเม็กซิโก เด็กหญิงวัยเพียงสี่ขวบที่ชื่อว่า Paulette Gebara Farah ได้หายตัวไปจากห้องนอนของตัวเอง ในคอนโดสุดหรูใจกลางย่านที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งของเมือง เธอเป็นเด็กที่มีความบกพร่องร่างกายแต่กำเนิด เธอพูดไม่ได้ เดินไม่ได้ และช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้เลย เธออยู่ในความดูแลของพี่เลี้ยงทั้งสองคน และมีพ่อแม่ที่ร่ำรวย และอาศัยอยู่ในคอนโดที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนา แต่เช้าวันนั้น เธอกลับไม่อยู่บนเตียง ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีเสียงเรียก และไม่มีใครเห็นเธอออกจากห้อง ทั้งรัฐระดมกำลังค้นหา ภาพของพอลเล็ตถูกพิมพ์ลงโปสเตอร์นับพันใบ วางอยู่ในทุกย่านของเมือง แต่ไม่มีใครพบเบาะแส ไม่มีใครรู้ว่าเด็กหญิงที่เดินไม่ได้ หายไปได้อย่างไร เก้าวันผ่านไปในกลางดึกของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ขณะเจ้าหน้าที่กลับไปยังห้องเดิมอีกครั้งเพื่อจำลองเหตุการณ์ พวกเขากลับได้กลิ่นบางอย่าง และสิ่งที่พวกเขาพบได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เมื่อร่างไร้วิญญาณของพอลเล็ตอยู่ใต้ปลายเตียง ตรงจุดที่ทุกคนเคยค้นหามาแล้ว แม้กระทั่งสุนัขตำรวจ วันนี้มิสทีเรียจะพาท่านผู้ชมพบกับคดีสุดปริศนาแห่งประเทศเม็กซิโก เกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อย Paulette Gebara Farah เธอจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ หรือมีคนได้มาพรากชีวิตไปจากเธอ แล้วทำไมตลอดทั้งเก้าวันในการค้นหา ถึงไม่มีใครเจอ นี่จะเป็นเพียงแค่คดีเด็กหายธรรมดา หรือจะมีเงื่อนงำที่เราไม่คาดคิด ซ่อนอยู่เบื้องหลัง Paulette Gebara Farah คดีปริศนา ผีบังตา Paulette Gebara Farah เป็นเด็กหญิงชาวเม็กซิโกวัยสี่ขวบ จากครอบครัวฐานะดีในเมืองวิสกี้ลูกังเด เดโกยาโด รัฐเม็กซิโก ชานกรุงเม็กซิโกซิตี้ ครอบครัวของเธอประกอบไปด้วยมาริซิโอ เกบารา ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นนักธุรกิจชื่อดัง และลิเซตฟารา ทนายความและอัยการ ผู้เป็นแม่ พอลเล็ตมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อว่าลิเซตวัยเจ็ดขวบ พร้อมทั้งมีพี่เลี้ยงดูแลอีกสองคนที่มีชื่อว่าเอริกาและมาธากาซิมิโร พอลเล็ตเป็นเด็กที่มีความพิการแต่กำเนิด ส่งผลให้เธอไม่สามารถพูดได้ และต้องการความช่วยเหลือในการเดิน เนื่องจากพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการคลอดก่อนกำหนด แม้ครอบครัวของพอลเล็ตจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง และดูเหมือนว่าจะมีความเป็นอยู่สุขสบาย แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อและแม่ของเธอในช่วงนั้นไม่ราบรื่นนัก ทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยครั้ง และกำลังเผชิญความเครียดจากปัญหาเศรษฐกิจ ภายในบ้านจึงมีบรรยากาศตึงเครียดอยู่เป็นระยะ เหตุการณ์ได้เริ่มต้นขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบ ในตอนนั้นครอบครัวเกบาราฟาราเพิ่งเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวช่วงสุดสัปดาห์ พวกเขาได้กลับถึงอพาร์ตเมนต์ในช่วงค่ำ และลิสเซตฟาราผู้เป็นแม่ได้พาเด็กๆเข้านอนตามปกติในคืนนั้น จนกระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เมื่อพี่เลี้ยงเด็กเข้าไปปลุกพอลเล็ตที่ห้องนอน ก็พบว่าเธอได้หายตัวไปจากเตียงอย่างไร้ร่องรอย บนที่นอนเหลือเพียงผ้าปูเตียงที่ร่นหลุดออกมาเท่านั้น พี่เลี้ยงพยายามค้นหาไปรอบๆห้องและบริเวณใกล้เคียง แต่ก็ไม่พบตัวเด็ก มีรายงานว่าขณะนั้นคุณแม่ของพอลเล็ตยังคงมีท่าทีสงบผิดปกติ เธอนั่งจิบกาแฟสูบบุหรี่อย่างใจเย็นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งสร้างความประหลาดใจแก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ด้านบริเซโอผู้เป็นพ่อเมื่อทราบเรื่องก็รีบติดต่อทางญาติและเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าช่วยเหลือในการตามหาเด็กคนนี้ทันที เบื้องต้นทางการสันนิษฐานว่ากรณีนี้อาจเป็นการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่ เนื่องจากครอบครัวเกบาราฟาราเป็นครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างดี และไม่มีเหตุผลอื่นที่จะทำให้เด็กหายไปได้เอง อย่างไรก็ตาม หลังการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยการงัดแงะ หรือการบุกรุกเข้าไปข้างในห้องพักเลย ประตูและหน้าต่างยังคงล็อกอยู่ตามปกติ ระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารก็ไม่พบหลักฐานว่ามีคนนอกลักพาตัวเด็กออกไป นอกจากนี้พอลเล็ตเองก็ไม่สามารถเดินออกจากที่พักได้ตามลำพัง เนื่องจากข้อจำกัดทางด้านร่างกายของเธอ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้คดีนี้เต็มด้วยปริศนาตั้งแต่เริ่มแรก และการหายตัวไปของเด็กหญิงวัยเพียงสี่ขวบที่อยู่ในห้องปิดตายเช่นนี้ กลายเป็นข่าวชวนตกตะลึงที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางทั่วประเทศเม็กซิโก การหายตัวไปอย่างลึกลับของพอลเล็ตกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สื่อทุกแขนงให้ความสนใจ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวเด็กหายนี้ รายการโทรทัศน์และป้ายบิลบอร์ดตามท้องถนนก็ช่วยเผยแพร่รูปและข้อมูลของเด็กเพื่อขอเบาะแสจากประชาชนทั่วประเทศ ภายในไม่กี่วันข่าวการหายตัวของพอลเล็ตก็แพร่สะพัดไปทั่วโซเชียลมีเดีย กลายเป็นหัวข้อที่ผู้คนร่วมกันติดตามและภาวนาพบตัวเด็กอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางกระแสการเอาใจช่วย ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกถึงความผิดปกติของคดีนี้ และเริ่มตั้งข้อสงสัยไปถึงคนใกล้ชิดตัวเด็กเอง โดยเฉพาะพฤติกรรมและคำให้การบางอย่างของบิดามารดาที่ดูจะขัดแย้งกัน จนหลายคนอดคิดไม่ได้ว่าอาจจะมีเงื่อนงำบางอย่างแอบแฝงอยู่ในครอบครัวนี้ หลังการแจ้งความเด็กหญิงพอลเล็ตกลายเป็นศูนย์กลางการสืบสวนของตำรวจรัฐเม็กซิโก ตำรวจและหน่วยกู้ภัยระดมกำลังค้นหาเด็กทั้งภายในและรอบๆอาคารที่พักอย่างเต็มที่ รวมถึงใช้สุนัขดมกลิ่นเข้าตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของห้องนอนที่เธอหายตัวไป แต่ตลอดหลายวันแรกก็ยังไม่พบร่องรอยใดๆของเด็กเลย ทางการได้เชิญตัวพ่อแม่และพี่เลี้ยงทั้งสองคนมาสอบปากคำอย่างละเอียดหลายครั้ง แต่คำให้การของแต่ละคนกลับไม่มีความสอดคล้องกันในบางประเด็น เจ้าหน้าที่สืบสวนได้พบข้อเท็จหรือข้อขัดแย้งในคำให้การเหล่านั้น จนทำให้ยากต่อการปฏิบัติต่อความจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม อัยการรัฐจึงสั่งควบคุมตัวบุคคลทั้งสี่ไว้ภายใต้คำสั่งจำกัดบริเวณ เพื่อป้องกันให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและเพื่อรอการสอบสวนเพิ่มเติม การดำเนินการดังกล่าวสะท้อนว่าตำรวจเริ่มสงสัยในความเป็นไปได้ที่คนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดอาจมีส่วนเกี่ยวข้องการหายตัวไปกับพอลเล็ตเอง และแล้วความจริงที่น่าตกใจก็ถูกเปิดเผยในช่วงรุ่งสางของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบ หลังเวลาผ่านไป เก้า วัน ในวันนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าไปทำการจำลองเหตุการณ์ภายในห้องนอนของพอลเล็ตอีกครั้ง โดยมีการจัดวางผ้าห่มและสิ่งของต่างๆตามเดิมเพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม แต่ระหว่างเวลาใกล้ตีสองทีมสืบสวนได้กลับพบต้นตอของกลิ่นแปลกๆที่โชยมาภายในห้องนอน นั่นคือพวกเขาได้พบร่างไร้วิญญาณของพอลเล็ตซ่อนอยู่บริเวณปลายเตียงของเธอเอง ศพถูกห่อหุ้มด้วยผ้าปูที่นอนและซุกอยู่ในช่องว่างระหว่างฟูกที่นอนกับโครงเตียงไม้ช่วงปลายเตียง สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงก็คือห้องนอนนี้เคยถูกตำรวจและผู้เชี่ยวชาญหลายคนตลอดจนสุนัขดมกลิ่นแต่กลับไม่มีใครพบร่างของเด็กที่อยู่ในเตียงนั้นเลย ดังนั้นการค้นพบครั้งนี้จึงสร้างความเคลือบแคลงใจอย่างมากต่อประสิทธิภาพการสืบสวนก่อนหน้า ผู้คนต่างพากันถามว่าเป็นไปได้อย่างไรที่ศพเด็กจะติดอยู่ในซอกเตียงโดยที่ไม่มีใครพบถึงเก้าวัน ทั้งที่แม่ของเด็กยังเคยมานั่งสัมภาษณ์กับสื่อบนเตียงหลังนี้ โดยที่ใต้เตียงนอนห่างจากตัวเธอไม่ถึงหนึ่งฟุตคือร่างของลูกสาวของเธอเอง การชันสูตรศพเบื้องต้นระบุว่าพอลเล็ตได้เสียชีวิตจากภาวะขาดอากาศหายใจซึ่งเกิดจากการที่อวัยวะระบบหายใจถูกกดทับและอุดกั้น โดยร่างของเธอไม่มีบาดแผลหรือร่องรอยการต่อสู้ที่บ่งชี้ถึงการใช้ความรุนแรงทางร่างกายหรือการล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใด ผลตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ยังระบุเพิ่มเติมว่า ร่างของพอลเล็ตไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายหลังเสียชีวิต ทั้งยังประเมินช่วงเวลาการตายว่าเธอน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ ห้าถึงเก้า วัน ซึ่งสอดคล้องกับการที่เธออาจจะเสียชีวิตตั้งแต่คืนแรกที่หายตัวไป จากพยานหลักฐานทางการแพทย์อัยการจึงแถลงสรุปสาเหตุการตายว่าเป็นอุบัติเหตุ โดยเชื่อว่าคืนนั้นพอลเล็ตน่าจะดิ้นหรือพลิกตัวเองจนร่างตกเลื่อนลงไปตรงช่องปลายเตียง พัวพันอยู่ในผ้าปูที่นอนและขยับตัวออกมาไม่ได้ ส่งผลให้เธอขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตโดยไม่มีใครรู้เห็น ซึ่งสอดคล้องกับท่าทางและตำแหน่งที่พบศพ แม้เจ้าหน้าที่จะสรุปเช่นนั้นแต่ตลอดกระบวนการการสืบสวนก่อนหน้าได้เกิดความสงสัยในหลายจุด จนทำให้มีการตั้งสมมติฐานคดีไปในทางฆาตกรรมอยู่ช่วงหนึ่ง ในระหว่างการสอบสวนอัยการเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าในตอนแรกเขาถือว่ามารดาของพอลเล็ตหรือว่าลิเซตฟาราเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวในคดีนี้ด้วยซ้ำการที่มารดาของเด็กแสดงท่าทีเรียบเฉยไม่สะทกสะท้านในหลายโอกาส รวมถึงการที่เธอเคยหลุดพูดเตือนลูกสาวคนโตว่าอย่าบอกอะไรเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องเพราะไม่เช่นนั้นพวกเขาจะกล่าวหาว่าเราเป็นคนเอาตัวน้องไป จึงทำให้เกิดภาพลักษณ์น่าสงสัยต่อสาธารณชนว่าผู้เป็นแม่อาจมีส่วนรู้เห็นกับเหตุร้ายครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม หลังผลชันสูตรชี้ไปทางอุบัติเหตุ และไม่พบหลักฐานการฆาตกรรมโดยตรง เจ้าหน้าที่จึงคลายข้อกล่าวหาที่มีต่อบุคคลในครอบครัวลง และในที่สุดก็ไม่มีการตั้งข้อหาอาญากับบุคคลใดๆทั้งสิ้น ทุกคนที่เคยถูกควบคุมตัวก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระเมื่อถึงต้นเดือนเมษายนปี สองพันสิบ ภายหลังการค้นพบศพ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อและแม่ของพอลเล็ตก็ยิ่งตึงเครียด ทั้งสองต่างออกสื่อกล่าวโทษอีกฝ่ายว่าอาจมีส่วนทำให้ลูกต้องตาย ในขณะที่สังคมก็ตั้งคำถามถึงประเด็นจริยธรรมและความจริงใจของทั้งคู่ สุดท้ายครอบครัวนี้ก็แตกแยก โดยมาริซิโอและลิเซตก็ได้แยกทางกันในเวลาต่อมา และมีข่าวการฟ้องร้องแย่งสิทธิการดูแลลูกสาวคนโตจนกลายเป็นข่าวดัง โดยท้ายที่สุดศาลมอบสิทธิดูแลแก่ฝ่ายมารดา สำหรับอัยการผู้รับผิดชอบคดีนี้ เขาได้พยายามยืนกรานต่อสาธารณะว่าการสอบสวนของทีมตนเป็นไปอย่างถูกต้อง แต่ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์และความสงสัยจากประชาชน เขาก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบ เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อความเสื่อมเสียและความน่าเชื่อถือที่เกิดขึ้นในคดีนี้ คดีการเสียชีวิตปริศนาของพอลเล็ตนำไปสู่การเสนอทฤษฎีและข้อสันนิษฐานหลากหลาย เนื่องจากหลายคนไม่ปักใจเชื่อคำอธิบายของทางการอย่างสนิทใจ ในบรรดาทฤษฎีที่ถูกพูดถึงมีทั้งมุมมองที่ว่าเป็นอุบัติเหตุจริงตามที่เจ้าหน้าที่สรุป ไปจนถึงความเห็นที่ว่ามีการฆาตกรรมหรือการปกปิดความจริงเกิดขึ้น การเสียชีวิตของเธออาจเกิดจากอุบัติเหตุ ทฤษฎีนี้เป็นข้อสรุปเป็นทางการของพนักงานสอบสวนที่ว่าพอลเล็ตอาจเสียชีวิตโดยไม่ได้เกิดจากการกระทำของบุคคลใดๆ แต่เป็นเหตุสุดวิสัย เด็กอาจพลิกตัวขณะหลับและร่างตกลงไปติดอยู่ในช่องแคบปลายเตียง และพันด้วยผ้าปูที่นอนจนขยับตัวไม่ได้ ส่งผลให้ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตในคืนนั้น โดยที่คนในบ้านไม่ทันสังเกตเห็น แนวทางนี้ได้รับการสนับสนุนจากผลชันสูตรที่ระบุไม่มีร่องรอยบาดแผลหรือการทำร้ายร่างกาย และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่าศพอยู่ในตำแหน่งเดิมตลอดไม่ได้ถูกย้ายที่ จึงสมเหตุสมผลที่เกิดจากอุบัติเหตุจากการขาดอากาศหายใจติดอยู่ในที่อับอากาศ เธออาจจะเสียชีวิตจากการฆาตกรรม นับตั้งแต่ช่วงค้นหาตัวพอลเล็ตมีคนไม่น้อยที่สงสัยว่าหนึ่งในสมาชิกครอบครัวหรือคนใกล้ชิดอาจมีส่วนทำให้เด็กเสียชีวิต ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือเหตุสุดวิสัยและปกปิดความจริงเอาไว้ ทฤษฎีนี้ได้รับแรงหนุนจากหลายพฤติกรรมที่ผิดปกติ ท่าทีเรียบเฉยขาดความตื่นตระหนกของลิสเซตผู้เป็นแม่หลังพบว่าลูกสาวของเธอหายไป การที่ผู้ปกครองทั้งสองคนให้การไม่ตรงกัน และความตึงเครียดภายในบ้านที่ทั้งคู่กำลังจะหย่าร้างกันอยู่แล้ว ในสายตาของสังคม แม่ของพอลเล็ตกลายผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะหลังจากอัยการมายอมรับว่าในช่วงหนึ่ง เธอถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ และมีการเปิดเผยคลิปเสียงที่เธอบอกให้ลูกอีกคนปิดปากเงียบเรื่องน้องที่หายตัวไป อย่างไรก็ตาม แม่ของพอลเล็ตก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเธอไม่มีทางมองลูกเป็นภาระหรือทำร้ายลูกตัวเอง ตามที่บางกระแสพยายามกล่าวหา โดยมีทฤษฎียอดนิยมในโลกออนไลน์ในขณะนั้น ที่บอกว่าเธออาจรู้สึกว่าการดูแลเด็กพิการเป็นภาระหนักจนคิดกำจัดลูกทิ้ง ในขณะเดียวกันมอริซิโอผู้เป็นพ่อก็ไม่ได้หลุดพ้นจากความระแวงของสังคมเช่นกัน และตัวเขาเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับผมมันไม่มีทางเป็นอุบัติเหตุ พร้อมพยายามโยนความผิดให้ภรรยา กล่าวโดยสรุปทฤษฎีฆาตกรรมในครอบครัวชี้ว่าอาจมีสมาชิกครอบครัว ไม่พ่อก็แม่ลงมือทำให้เด็กตาย และพยายามจัดฉากเป็นอุบัติเหตุ เนื่องจากทั้งคู่ต่างก็มีปัญหาการดูแลเด็กพิเศษ และไม่ต้องการให้เธออยู่ในความดูแลต่อไป อย่างไรก็ตามก็มีหลักฐานโดยตรงที่ยืนยันข้อสันนิษฐานเหล่านี้ และเจ้าหน้าที่ก็ไม่พบหลักฐานที่ชี้ชัดถึงการฆาตกรรมในครอบครัว การปกปิดหรือมาจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ อีกทฤษฎีด้านหนึ่งไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ใครในครอบครัว แต่ตั้งคำถามต่อความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ มีผู้สงสัยว่าอาจมีการปกปิดความจริง หรือตกแต่งหลักฐานบางอย่างเพื่อเบี่ยงเบนคดี ตัวอย่างเช่น ข้อกังขาที่ว่าศพถูกย้ายวางที่หลังหรือไม่ มีการตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วร่างของพอลเล็ตอาจไม่ได้อยู่ใต้ที่นอนตั้งแต่แรก แต่ถูกนำมาซ้อนไว้ภายหลังระหว่างการสืบสวน เพื่อสร้างฉายดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ ข้อสังเกตนี้เกิดจากความไม่สมเหตุสมผลที่เจ้าหน้าที่และสุนัขตำรวจหาเด็กไม่เจอเลยตลอด เก้า วัน อีกทั้งยังมีรายงานช่องโหว่ในการรักษาที่เกิดเหตุ เช่นในช่วงแรกหลังจากที่เด็กหาย มีเพื่อนสนิทของมารดาได้รับอนุญาตให้เขาพักค้างคืนในห้องพอลเล็ตอยู่หลายวัน โดยที่ห้องไม่ได้ถูกปิดผนึกเป็นเขตกั้นอย่างที่ควร นอกจากนี้วิดีโอบันทึกเหตุการณ์ตอนพบศพที่ทางการเผยแพร่ออกสื่อก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมาก โดยวิดีโอนี้แสดงภาพของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปชันสูตรในห้องนอนกลางดึก และทำการค้นพบศพใต้เตียง แต่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนหนึ่งตั้งข้อสงสัยว่าวิดีโอนี้อาจถูกจัดฉากขึ้นมาใหม่ เพราะผู้ตรวจหาได้กล่าวขึ้นมาลอยๆว่าเด็กถูกทุบตีอย่างรุนแรง ทั้งที่ยังไม่ทันได้เก็บหลักฐาน อีกทั้งทุกคนในวิดีโอก็ดูไม่ตกใจเมื่อพบศพจริงๆ แถมยังบรรยายเหตุการณ์ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยเหมือนอ่านบท รายละเอียดที่ไม่ปกติเหล่านี้ทำให้สาธารณชนจำนวนมากหมดความเชื่อถือในการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ บ้างก็สงสัยว่าอาจมีการทุจริตหรือความพยายามปกปิดข้อผิดพลาดของหน่วยงานรัฐ จนทำให้คดีนี้ไม่อาจหาความจริงได้เลย แม้ทางการจะประกาศปิดคดีด้วยข้อสรุปว่าการเสียชีวิตของพอลเล็ตเป็นอุบัติเหตุ แต่กรณีนี้จะคงทิ้งความเคลือบแคลงใจไว้ในสังคมเม็กซิโกจะเป็นวงกว้าง ประชาชนส่วนมากไม่ปักใจเชื่อในคำอธิบายของเจ้าหน้าที่ และมองว่าคดีนี้ยังเต็มไปด้วยปริศนาที่ยังไม่กระจ่าง ความไม่ชอบมาพากลหลายประการตั้งแต่การค้นหาเด็กที่ล้มเหลวอย่างไม่น่าให้อภัย การสอบสวนได้สเปะสปะคลาดเคลื่อนไปจนถึงบทสรุปที่กลับลำจากฆาตกรรมมาเป็นอุบัติเหตุ ล้วนบั่นทอนความน่าเชื่อถือของสาธารณชนต่อระบบยุติธรรมในเม็กซิโก คดีนี้ล้วนบั่นทอนความเชื่อมั่นของสาธารณชนต่อระบบยุติธรรมของเม็กซิโก ได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นคดีผีบังตา ที่แม้แต่ตำรวจและสุนัขดมกลิ่นก็ยังหาเด็กไม่เจอ ทั้งที่อยู่ที่เกิดเหตุเองก็ตาม และเป็นกรณีศึกษาที่ชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนของการสืบสวนสอบสวนของทางการ ในแง่กระบวนการยุติธรรม คดี Paulette ถือว่าปิดลงโดยไม่มีการดำเนินคดีอาญากับผู้ใด เนื่องจากพนักงานสอบสวนไม่มีหลักฐานจะฟ้องร้องบุคคลใดๆจากเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ตามในมุมมองของสังคม คดีนี้ยังถือว่าเต็มไปด้วยปริศนาและข้อกังขา จนหลายคนมองว่าเป็นคดีที่ปิดไม่จริง ที่แม้ทางการจะยุติเรื่อง แต่ประชาชนยังคงถกเถียงและสงสัยอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวของ Paulette จะคงถูกกล่าวถึงและถูกนำมาศึกษาในสื่อต่างๆ เช่น Netflix ที่ได้สร้างซีรีส์ที่อิงคดีนี้ออกมาฉายในปี สองพันยี่สิบ สะท้อนให้เห็นความสนใจและความเคลือบแคลงใจของผู้คนต่อคดีนี้ที่ยังไม่เสื่อมคลายไปง่ายๆ เป็นหนึ่งในคดีที่ตอกย้ำให้สังคมตั้งคำถามกับความโปร่งใสและประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรม และยังคงปริศนาที่ไม่มีใครสามารถยืนยันความจริงได้อย่างเต็มที่ จนถึงทุกวันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ วันนี้มิสทีเรียขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆแค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง มิสทีเรีย ด้วยนะครับ